ตำตีนไก่ยั่วๆจ้า
ตีนไก่หมูยอพี่น้อง
ตีนไก่หมูยอยั่วๆจ้า เผ็ดสะใจจ้า แซ่บปากเปิดค่ะ ยั่วๆอภินันทการจากแพรวาจ้า เพลงไหน
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าบ้านแพ้ ฮ้อนมาก แพ้พานี่เนี่ยอยู่ห้องแอร์ <laughs> แพ้บ่ไหว แพ้บ่ไหวอีหลีจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ากินตำตีนน้ำแพ้จ้าตีนไก่ตีนไก่เยอะๆจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้องจ้า กินนำกันเด้อ อันดับแรกกินผักกระถินก่อนจ้าโอ้ยก่อนที่นั่งเอาไปเอาน้ำมาให้แน่เด้อจ้า ตีนไก่หมูยอจ้าพี่น้องจ้า แพ้ใส่หมูยอหมูยอย่างดีเลย ซื้อในเซเว่น ตีนไก่ตีนใหญ่ๆตีนอวบๆ แซ่บจ้ะ ผมมีเขียวหยัง เดี๋ยวก็สิพานี่เนี่ยเขาไปอยู่ในบ้านโอ๊ยบ่ไหวฮ้อน
โอ้ข่อยสิตาย
เบิ่งแต่หน่อย เหงื่อเต็ม
บ่ได้ใส่เสื้อเด้อ พี่เฮียน ถอดเสื้อ
จนมาเพชรได้พาเนเน่อยู่ในห้องแอร์ แล้วตัวลูก
บ่ไหวบ่ไหวกราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายมิตรรักหมอแคนแฟนหมอลำ มา ตำตีน อาจสิบ่สุภาพหนึ่ง แต่ว่ามันแซ่บพี่น้อง น้ำนัวๆขาไก่ยั่วๆอวบๆจ้ากรุบๆกรอบๆ อือหือ
แซ่บ กินอวบๆ
สำหรับคนชอบแคะนะครับ ชอบแทะแทะไม่ใช่แคะ เป็นเมนูกินเล่น เป็นกับแกล้ม
แซ่บเนาะ
ซดน้ำนัวก่อนนะครับ
สะใจ
หยอกกระจอก
สวงเลย
อ่ะ หมูยอ หมูยอก็มี
ตีนไหม มันใหญ่ผดใหญ่ว่าแท้ เป็นยังไงวะ
กำลังสิเบ้า บุกพริกลงคอพอดี อื้อหือ จู้วะ
จ้า เสียบไปเนาะกู เฮียหน้าเฮียหลัง
ข้อยว่าสิไปเอาปลาแดก ไปสั่งเขาเจ้าไว้ บ้าน ไปสั่งเขาเจ้าไว้ แล้วมื้อนี้ ข้อยบัดฮ้อนแดด ก็ว่าสิเอารถใหญ่ไปนั่นล่ะ โอ้ยบ่ไปดอก ให้เพิ่นเฮ็ดไว้หั่นล่ะมื้ออื่นเช้ายังไปเอา มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นแพ้สิ
สิพาแพรวาไปซื้อของตลาดนะรถจังสิบ่ได้เลอะเรื่องสิได้ล้างเทื่อเดียว
มื้ออื่นเพชรเตรียมของเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าวันจันทร์เฮ็ดส่ง
ถ้าขี่มอไซค์ไปก็ขี่ได้อยู่
ฮ้อนบ่ไหวอ่ะ ตายแดดพอดี
แซ่บนะ ข้าวเจ้า
น้ำ
มันเผ็ด มันเลียเลียมันลื่นเลยไหมฮะ ลูกคือกันระวังดีๆ
ลูกข่อยบ่เคยกินตีนไก่จักเทื่อ
บอกต้องบอก ง่ายขึ้น
อู้ตีนไก่อวบสาใจแท้วะ
ช้าจ๋าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่คือจั่งแซ่บ
ป้าโอนเงินอัน ที่เรากินเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วโอนเงินมาแล้ว
เฮ็ดบุญบ่
หลังวันที่ 1จังเฮ็ด แจกก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง วันเกิดเรา
ให้เฮาเป็นสะพานบุญกะเพิ่นอุดหนุนเฮานั่นล่ะ
จ้ะ
เหมาก๋วยเตี๋ยว แจกไปเลย
กินเต็มที่เลยเนาะพี่น้อง
กินข้าวมื้อบองครับ
เพราะว่าเพื่อเฮ็ดหม้อใหญ่เลยบ่องอย่างใหญ่เลย
ตั้งแต่เฮาขายก๋วยเตี๋ยวมา เขาเจ้า เหมาก๋วยเตี๋ยวเฮาเฮ็ดโรงทานเฮ็ดให้คนกินนี่หลายเจ้าเลยเนาะ
ได้บุญเด้อ เฮาคนเฮ็ดเฮาก็อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเอา เว้าเรื่องเฮ็ดบุญอย่าไปขี้คร้านพี่น้อง สะสมไว้โลด เฮาตายไปพุ้นล่ะ เฮาสิได้ใช้
บุญกับบาปแทนกันบ่ได้เด้
เฮ็ดบุญหลายๆก็ล้างบาปได้ แต่ว่าบ่ได้ล้างเบิด บรรเทา
บ่เกี่ยวเลย บ่เกี่ยวกัน บุญกับบาปบ่เกี่ยวกัน
เจ้าคิดว่า
เฮ้ย เซจู
โอ้ ลูกเอ้ย กินดี
ๆ อีหยัง เฮ้ย แม่ สะใจว่ามื้อเนี่ย
ใส่พริกหลาย ข่อยอยากส่วง ข่อยฮ้อน ฮ้อนแล้วข่อยปวดหัว ส่วงบ่
สะใจพี่น้อง ลองไปตำเบิ่งเด้อ ตำคือยังแพรวาบ่ได้ตำก็คือตำหุ่งนี่ล่ะ ว่าตีนไก่ต้มให้มันพอดีก่อน
อย่าต้มเปื่อย ต้มเอาพอดีพอดี น้ำก็พอดีเลยเนาะ นัวเนาะ แซ่บ ข่อยบ่ไหวแล้วค่ะ
เป็นหยัง
ข่อยกินน้ำหลาย ว่างั้น เดี๋ยวเพชรจิพา แม่พาลูกเข้าไปในบ้านได้ปะ พ่ออันเฮ็ดเวียกได้ปะ
มากดนมล้างจาน
แล้วพอเฮ็ดแล้วๆ เข้าไปในบ้านเด้อ แม่จิไปซื้อแนวกิน เด้อ เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ลูกก่อน จักจุด
รถไฟฟ้านี่
มีอยู่หน่อยนึงมั้ง เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ลูกก่อน มันร้อน
เดี๋ยวก็ซัดดอก
เจ้าให้ข่อยเอารถหยังเข้าไป รถมอไซค์บ่
รถมอไซค์น้ำมันสิหมดแล้ว เจ้าไปเติมน้ำมันพร้อมเด้อ เออ โอ้ สะใจมาก เออ เมิดเสยพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ แฮนๆ
อาบน้ำให้ลูกก่อนเด้อพ่อ แม่เห็นมันอื้อหืออื้อหือกับแม่ตรงเยอะตูน
วิดกล้องเหรอ ไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยขอกินก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า